ใครเคยโดนตรวจฉี่แบบนี้บ้างเอ่ย มื้อนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ พอดีข้อยถูกตรวจฉี่นะครับ อันนี้บ่ได้ลงคลิปเพื่อมาโจมตีเจ้าหน้าที่หรืออย่างใดนะครับ เมื่อเจออะไรที่มันแปลกหูแปลกตา เราก็เอามาแชร์เป็นประสบการณ์กันครับ อันนี้ข้อยก็โดนอยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ ก็คือโคราชบ้านเอง โคราชที่รักของเรานี่เองครับ เดี๋ยวข้อยจะพาไปดูนะครับ ขั้นตอนการตรวจของเพิ่นคร่าวๆ นะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแล้วอาจจะได้ปฏิบัติตัวถูกนะ ให้ความร่วมมือถูก อย่างประมาณนี้นะครับ แต่ก็แอบตกใจนิดๆ นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นส่องรถนะ เพิ่นส่องอ้อมคันเลยว่าซั่น อันผู้เมียนั่งในรถเพิ่นบอกอะนะ <laughs> จักส่องหาหยังดอกเว้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนกันเลยครับ
กำลังปวดเยี่ยวพอดีเลย เยี่ยวก่อน
หลังจากที่เราได้ฉี่อันบริสุทธิ์อันเหลืองอ๋อยของเราแล้ว เราก็ถือมาแบบอมยิ้มนิดๆ นะครับ เอามาวางให้เจ้าหน้าที่บนโต๊ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิเสียบแนวตรวจลงไป อันเข้มๆ นี่โดนตรวจไปก่อน นี่ของไอ้แว่เด้อพี่น้อง ปานบ่ผสมโซดาวะ แว่ <laughs> อันเหลืองๆ อ้อยๆ ของข้อย ของข้อย เพิ่นว่าของข้อยเนาะ นี่ อันนี้ของข้อย อันเข้มๆ น่ะของไอ้แว่ โอ้ย จะแม่นกินเพียวคักเนาะ <laughs>
อันนี้ของไอ้แว่ ของข้อย
เยี่ยวบ่สุดเด้อบัดนี้ จะไปเยี่ยวอีกอยู่เด้อ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน น่าจะออกเป็นสีชมพู
ตอนที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือนะครับ พอดีผมถ่ายบ่ทันเนาะพี่น้อง ก็มีเจ้าหน้าที่สอบถามไปไหนมาไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถามไอ้แว่ อายุเท่าไหร่อะเรา เห็นไอ้แว่เด็บๆ มันก็เลย ขอชิดซ้ายหน่อยครับ เป็นอย่างประมาณนี้ครับ หลังจากที่ชิดซ้ายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกให้เปิดกระจกฝั่งผู้โดยสารด้วย มันน่ะก็เลี้ยวเข้าไปก็เห็นเมียกับลูกก็นอนเอดเลดอยู่ แล้วก็มีหลานอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีเอื้อยนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็ไอ้แว่นั่งอยู่ข้างๆ ข้อยครับพี่น้อง ในระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่เพิ่นใช้ตรวจนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นเองครับ ประมาณ 1-2 นาทีครับ ผลก็ออกมาแล้ว บริสุทธิ์ทั้งคู่ครับผม แล้วเพิ่นก็สงสัยของแว่ หึ แม่นบ่ ปึ๊บ แล้วเพิ่นก็ว่า ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอครับ
ไม่อยากทิ้งเงินด้านหลัง
สวัสดีพี่น้อง FC โคราชครับ
เฮาก็เอาไปถิ่มครับ เยี่ยวให้เพิ่นตรวจแล้วเฮาก็ถือไปถิ่มเองพร้อม <laughs> เป็นไดล่ะ เป็นได <laughs> พอตรวจฉี่เสร็จแล้วนะครับ ถิ่มปั๊บข้อยก็แก้เขินเจ้าของถ่ายคลิปไปเรื่อยเปื่อยครับพี่น้อง เพราะว่าข้อยอยากอายผู้อยู่ข้างๆ FC ก็ฮู้จักข้อยห้าหกคนอยู่ในหั้นเยี่ยวนำกัน ข้อยก็ถ่ายไปเรื่อย ข้อยอยากอายเด้อ อันนี้เว้าตรงๆ เด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเฮาบ่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพวกนี้เนาะ แต่ว่าหากถืกตรวจคักกว่าหมู่ <laughs> คันแม่นเจ้าเป่าหมู่ข้อยนี่ เจ้าได้ผลงานได้หลาย ข้อยบอกว่า <laughs> เอาหยอกๆ เด้อพี่เจ้าหน้าที่ เอาสู้ๆ ครับ เยี่ยม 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 ฝากน้องๆ เยาวชนด้วยนะครับ อย่าไปยุ่งกับยาเสพติดมันเลยครับ เป็นสิ่งบ่ดีต่อสุขภาพต่อร่างกายนะครับ แล้วก็แค่นี้ประเทศเราก็แย่อยู่แล้วครับนะ ช่วยกันพัฒนาให้ประเทศเฮามันดีขึ้น ให้นักท่องเที่ยวเยอะๆ มาเที่ยวกันเยอะๆ เอากดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์นี้ให้ทั่วถึงทั่วไทยนำเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>